สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เป็นวันที่ 21 พฤษภาคม 2563 ผมยืนอยู่ณคลอง 8 ตำบลบึงชะม้อ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับที่ผมได้มีโอกาสมาติดตามดูการทำงานของครอบครัวคนรักปทุม ซึ่งในวันนี้ครอบครัวคนรักปทุมนะครับได้ รับการร้องเรียนจากชาวบ้านนะครับมาเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับว่าคลองแห่งนี้นะครับเริ่มตื้นเขินแล้วก็ไม่มีน้ำใช้ที่จะมารด น้ำในสวนในไร่ในท้องนาท้องร่องท้องนาซึ่งณเวลานี้ทาง ทีมงานคนรักปทุมก็ได้จัดนะครับได้จัดเรือโป๊ะนะครับอีกส่วนหนึ่งแล้วก็รถแมคโครนะครับลงมาเพื่อทำการขุดลอก เพื่อให้เกิดร่องน้ำและน้ำก็จะได้ระบายกันมากขึ้น ซึ่งตอนนี้นะครับเราขุดมากันเป็นอาทิตย์นะครับทางทีมงานคนรักปทุมเขาขุดมากันเป็นอาทิตย์ทำให้พี่น้องประชาชนนะครับบริเวณแห่งนี้นะครับที่เดือดร้อนกันมากกว่าพันครัวเรือนนั้นได้มีน้ำใช้ได้มีน้ำอุปโภคและบริโภคซึ่งตรงนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับ เมื่อ การขุดลอกคลองหรือว่าการลอกโคลนเลนต่างๆเหล่านี้ตรงไหนที่มีการที่จะสูบน้ำนะครับทางทีมงานเขาก็เปิดร่องน้ำให้ซึ่งตรงนี้ทางทีมงานคนรักปทุมนั้น จะทำการขุดลอก ตั้งแต่ดอน จากกี่กิโลก็แล้วแต่ครับจนถึงคลองระพีพัฒน์แล้วก็ด้านล่างก็เช่นเดียวกันจะขุดไปจนถึงคลองรังสิตนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ด้วย งบประมาณของทีมงานคนรักปทุมแม้ว่าไม่มีงบประมาณแต่มีการสนับสนุนมีการส่งเสริมมีการเอื้อเฟื้อมีการ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับนี่คือทีมงานคนรักปทุมซึ่งเราเห็นความสำคัญของพี่น้องประชาชนเราเห็นว่าประชาชนเดือดร้อนเราจึงต้องมาร่วมกันแม้ว่าเราไม่มีงบประมาณใดๆแต่ด้วยใจที่รักพี่น้องประชาชนด้วยใจที่เป็นห่วงพี่น้องประชาชนยามวิกฤตไม่ว่าจะเป็นโควิด -19 นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเดือดร้อนเรื่องความแห้งแล้งภาวะแห้งแล้งเราก็จะทำให้ดีที่สุดเพื่อพี่น้องประชาชนคนปทุมธานีครับอยากทราบความรู้สึกของคุณพี่ครับก่อนหน้าที่ทีมงานคนรักปทุมจะเข้ามาขุดลอกคลองนี้ ตรงนี้เป็นแบบไหนยังไงบ้างครับ
น้ำมันแห้งอ่ะ
ครับ
น้ำ
แห้งขอดเลยใช่ไหมครับ
แห้งขอดเลยอยู่ประมาณ5 เดือนแล้ว
5 เดือน
5 เดือนวิทย์มาก็นิดๆได้กันชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ไม่พอใช้กันแล้วตอนนี้
พูดถึงว่า5 เดือนนี้ไม่มีน้ำที่จะเข้าสวนเลย
พอมีเข้าหนึ่ง
ครับ
ได้คนละชั่วโมงถ้าวิทย์มาที7
ครับ
วันวิธีก็ได้คนละชั่วโมงเดียว
อ๋อครับหลังจากที่ครอบครัวทีมงานคนรักปทุมเนี่ยนะครับซึ่ง เขาเริ่มลงตั้งแต่ วัดหัวช้างเนี่ยวัดหัวช้างใช่ไหมครับวัดหัวช้างเนี่ย
หัวช้าง เลยว่าหัวช้าง
นะครับเลยวัดหัวช้างไปเนี่ยหลังจากที่เขาขุดลอกคลองขึ้นมาการขุดลอกคลองคือพี่น้องประชาชนเดือดร้อน
ครับ
แล้วทำเรื่องไป
ครับครับครับ
นะครับทางครอบครัวคนรักปทุมก็ได้ส่งเรือโป๊ะพร้อมกับรถแบคโฮลงมาขุดลอกคลองให้
ใช่
ชาวบ้านตรงนี้หลังจากที่ทราบข่าวว่ามีขุดแล้วชาวบ้านมีความรู้สึกไงบ้างครับ
ดีใจครับ
ครับ
ดีใจมากๆครับที่ได้ ทีมงานนี้มาช่วยเหลือครับ
ครับอย่างนี้อยากจะพูดถึงหรือว่าอยากจะขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่ ทีมครอบครัวคนรักปทุมที่นำเรือโป๊ะพร้อมทั้งเรือพร้อมทั้งรถแมคโครมาขุดนี้ท่านอยากจะพูดถึงอยากจะกล่าวถึงอะไรเชิญครับ
ขอบคุณมากๆเลยทีมงานนี้
ครับ
นะ
ครับ ครับ
<laughs>
นะครับนี่ก็คือความรู้สึกของชาวบ้านอีกท่านหนึ่งที่ได้รับความ การช่วยเหลือแล้วได้รับการเยียวยาตรงนี้ได้รับการช่วยเหลืออย่างอบอุ่นตรงนี้นะครับชาวบ้านจากตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าที่คลองระพีพัฒน์ตอนนี้มีน้ำมากน้อยขนาดไหนเพียงไรนะครับสำหรับถ้า ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาติดตามความ คืบหน้านะครับความในการทำงานต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ